ถามว่าการที่เราจะคัดกรอง เอฟ ซี ของทั้งสองคณะนี้มานั่งชมที่บริเวณด้านหลังของกล้องนี้
ครับ ครับผม
จำนวนไม่เยอะผมบอกเลยนะฮะประมาณ
ครับผม
เจ็ดแปด คนเท่านั้นเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถามว่าใช้อะไรเป็นหลักเกณฑ์
อ่ะยังไงฮะ
นะฮะเราดูจากความร่ำรวยถ้าเกิดใครต่ำกว่าร้อยล้านเราไม่เข้าฮะ
ไอ้บ้าจะไปรวยอะไรขนาดนั้น
ฮะ
แต่คนมานี่ลูกค้าเรารวยๆทั้งนั้นเลย
ถูกต้อง
นะครับผม
เอานะครับวันนี้อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ทีมงานกำชับบอกผมมา
ครับ
บอกว่ากิจกรรมของเราในวันนี้จะลากยาวไปถึงประมาณสามทุ่ม
ใช่ครับผม
นะครับและในแต่ละช่วงเราจะได้อภิรมย์สมสมัย
อ่าฮะ
กับท่าทางไร่รำจากสองสาว
รวมถึงกิจกรรมของเราโตโยต้าเมืองเพชร
และจะมีเกมสนุกๆนะครับให้ท่านได้ลุ้นรับของรางวัลกลับบ้านติดไม้ติดมือแบบฟรีๆด้วย
ใช่แล้วครับผมมาเข้าสู่โหมดของเราก่อนเลยไหมคุณนัท
นะฮะ ยังไงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง
กับ step แรกขออนุญาตขออนุญาต pan มาหน่อยนะฮะเออ
กล้องตามมาหน่อยฮะ ขอได้ดูน้องโบน่ารักทุกคนนะฮะ
ครับ
คุณก๊อฟเพชรบุรีส่งดาวมาให้สิบดวงปรบมือ
เอา เอาไปทำอะไรได้วะ
มันเฮ้ยมันหมายความว่าไงวะ
ก็นั่นแหละกำลังคิดอยู่เอาดาวไปทำอะไรได้วะ
อะไรลูกแล้วก็คุณแจ็คกี้เลสกำลังชมอยู่คุณสมหมายบอกว่าสวยงามนะฮะ
อ่าฮะ สวยงามครับผม
คุณสนอนะฮะบอกว่าตามตามตาม
ครับ
นะฮะคุณปวีนานี่ส่งหัวใจมาให้เก้าสิบเอ็ดท่านขอขอบพระคุณมากนะฮะส่งแรง
ครับผม โอ้โห ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
อ่า
นะครับในเพจโตโยต้าเพชรของเรานะครับผม
เดี๋ยววันนี้ไหนๆสองสองคณะนี้มาแล้วเป็นดาวเด่นของรำวงจังหวัดเพชรบุรีแต่ละคนมีความสวยเป็นทุนตั้งต้นแต่ละคนอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ โอ้โหผมผมเมื่อกี้ยังแอบกระซิบกับคุณอาร์ตข้างหลังเลยบอกว่าเฮ้ยคุณอาร์ตนี่รำวงสมัยนี้สวยงามกันขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ ดังนั้นถ้าเกิดในเรื่องราวของความสวยงามของหน้าตา
อ่าฮะ อ่าฮะ
เราคงจะประกวดกันไม่ได้เพราะกินกันไม่ลง
ใช่ครับผม
ดังนั้นในวันนี้เราจะ battle กันและดูความงามของสะดือแต่ละคณะนะฮะ
ใช่ครับผมไอ้บ้า
อะไร
อะไรขนาดนั้นโอ้
บอกหน่อยว่าตลอดกิจกรรมสี่วันอีเวนต์ของเรานี่มีอะไรบ้างเดี๋ยวโยนให้ทั้งสองคณะนี้ละ
เรา เราจะมีการจับแจกโชคชั้นที่หนึ่งเลยคุณอาร์ตมีสามชั้นด้วยกัน
ครับ ครับ
ชั้นแรกครับเราจะได้รับบัตรกำนัลสำหรับคนที่จองรถจองรถนะในงานเรายี่สิบเอ็ด
ครับ
ยี่สิบสอง ยี่สิบสามและยี่สิบสี่
ครับ
สี่วันนี้ใครจองลุ้นรับบัตรกำนัลน้ำมันรถเติมน้ำมันรถ สองพัน บาท
อ่าอันนั้น
โชคชั้นที่หนึ่ง
คือโชคชั้นที่หนึ่ง
ใช่ครับและโชค
อะไรนะฮะทีมงาน
หนึ่งร้อยคนแล้วครับโอ้โหสวัสดีทุกคนด้วย
มี มีคนมาประมาณหนึ่งร้อยคนสวัสดี เอฟ ซี จากกาญจนบุรี
โอ้เมื่อวานก็มาเมื่อวานก็มา
เมื่อวานมาจากสปปลาว
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
จากสปปลาวนะฮะเมื่อวานมา
ใช่ครับผมมาด้วยเหรอ
ผมขออนุญาตเปลี่ยนหน้ากากได้ไหม
ได้
พอหน้ากากสั้นแล้วเสียงมันอู้
กูกูเริ่มรำคาญ
ขออนุญาตเปลี่ยนหน้ากากพูดไปก่อนโชคชั้นที่สอง
ได้ครับผม และ และโชคชั้นที่สองครับกับ ไอ ดี Lucky Number ครับมีลุ้นนะครับ หนึ่งแสน บาทด้วยกันนะครับผมแล้วก็สำหรับลูกค้าที่จองรถนะครับภายในงานเท่านั้นนะครับหนึ่ง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามและยี่สิบสี่นะครับถ้าเกิดว่าใครจองรถในช่วงระหว่างนี้เนี่ยรับสิทธิโอ้ยเข้าตาโตจะไล่อะไรขนาดนั้นนะฮะโชคชั้นที่สองนะครับจองปุ๊บก็รับปั๊บเลยนะครับลุ้นรับโชค Lucky Number นะฮะหนึ่งแสนบาทและอีกโชคหนึ่งครับชั้นที่สามนะครับผม นอกจากได้ หนึ่งแสนแล้วนะครับ ถ้าคุณลุ้นรับโชคอีกชั้นหนึ่งเนี่ย จะเป็น double double เลยนะคุณนัท จองปุ๊บรับปั๊บ
ดูในกล้องเนี่ย
ทำไม
สีเสื้อคุณแหม่เป็นสีเดียวกันกับเก้าอี้ที่น้องนั่งเลย
อืมคุณเนี่ย
ดูจากดูจากภาพ
นี่อุตส่าห์เลือกมานะ
โชคชั้นที่สามก็คือให้ลุ้นอีกแสนหนึ่งกลับบ้าน
ใช่ครับผม
นั่นเท่ากับว่าทุกการจองคุณอาจจะได้ลุ้นรับส่วนลดสูงสุดถึง สองแสน บาทในงานนี้ฮะ
ใช่ครับ และตลอดทั้งงาน
เราจะทำการจับทองคำวันละสองเส้น
สองเส้น เมื่อช่วงเย็นผมก็แอบได้ไปดูด้วยเป็นลูกค้าที่จองรถนี่แหละฮะ
และ เฮ้ย อ่า
ได้ทองสองรางวัลหนึ่งรางวัลเยอะนะ
ถูกต้อง
ไม่น้อยเลยนะ
และในเย็นของวันที่ยี่สิบสี่
เออ
ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของกิจกรรมนอกจากทองคำแล้วเราขออนุญาตบวกในส่วนของทีวีสมาร์ททีวีห้าสิบห้านิ้วไปอีกหนึ่งเครื่อง
ครับผม ครับ ครับ
นะฮะ ทางบ้านแล้วฮะ
รู้สึก ขออนุญาตนิดนึงนะฮะ
อ่า
ทางบ้านบอกอะไรฮะ
เสียงหาย
อ๋อ เดี๋ยวกินน้ำแป๊บฮะ <coughs> เอาเหรอ
ไม่ใช่เสียงระบบเสียงระบบ
อ๋อเสียงระบบหายนะ เฮ้ยไอ้นี่ก็จ้องยังไง
อ่า อ่า เอาอย่างนี้ในระหว่างที่กำลังเช็คในส่วนของสัญญาณ
ครับ
ขอสักสองนาทีไปทำความรู้จักตัวแทนของแต่ละคณะหน่อยไป
อ่า ขออนุญาต ขออนุญาต เอ่อเขาเรียกอะไรนะ คู่ คู่ คู่แข่งแล้วกันเนาะ เออ ที่มาทีหลัง เมื่อสักครู่นี้ผมสัมภาษณ์ เจ้าของ เจ้าของวงคนไหนฮะ
ครับ
อ่า ลูกเจ้าของครับ ชื่ออะไรจ๊ะ
แหนมค่ะ
น้องแหนมนะฮะ อ่า น้องแหนมมาจากวงไหนครับ ที่ อ่า อยู่ อยู่ตรงไหนครับ อ่า อยู่ อยู่ที่ไหนครับ
บ้านหนองมะขามค่ะ
บ้านหนองมะขามครับ ฝาก เอ่อ แฟนคลับ เอฟ ซี ดูหน่อยครับ เดี๋ยวขอกำลังใจหน่อย วันนี้เรามา battle กับฝั่งนู้นเขา
เออ
เข้ามาดูเยอะๆนะคะ เป็นกำลังใจให้เพชรโสภาด้วยค่ะ
ชื่อ ชื่อชื่อน้องอะไรนะ
ค่ะ น้อง น้องแหนมค่ะ
น้องแหนมโอ้ยใช้น้ำหอมกลิ่นเดียวกับชื่อเลยอ่ะลูก
เอ้ย <laughs> ไอ้บ้า
หยอกหยอก
ชื่อแหนม
ไอ้นี่ชอบไปมุกนี่ชอบ
ชอบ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 
ไปบ้านนู้นบ้างบ้านนู้นบ้าง
เอออ่ะบ้าน บ้าน บ้านนี้ ขออนุญาตถาม เจ้าของวงแล้วกันเนอะ
อะไรนะ
ขอเจ้าของวงแล้วกันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มีหน้าใหม่มาคนหนึ่งผมเห็น
ดูฮะ จริงเหรอเออ
นู่นนู่นไงนู่นนะ
สวัสดีค่ะ
เออ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเตยค่ะ
ภูมิใจไหมคะ ที่จะได้เป็นเจ้าของวงคนต่อไปค่ะ ไม่นะ ขอกำลังใจจากทางบ้านหน่อย
ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องโบนภาพรด้วยนะคะ
นี
เย้
่
สุดยอดครับอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองทีมด้วยกัน วันนี้มีมาสองวง
สองคณะ
สองคณะ อ่า
อ่านะครับอ่ะเมื่อสักครู่นี้เราพูดครับ
เอ่ออาร์ต ขอเก้าอี้แทรกตรงนี้ได้ไหม
ทำไมเหรอ
อยากนั่งตรงเนี้ย
นะอ่ะไปด้านหน้าฮะตอนนี้เมื่อสักครู่นี้
มัน มันน่านั่งเหลือเกิน เสียงมาแล้วนะ
ระบบเสียงมาแล้ว
โอเคครับผม
และน้องๆผมเชื่อว่าเขาก็พร้อมกันแล้วด้วย
ครับผม
เมื่อสักครู่นี้นะฮะพอจังหวะที่เขาไปนั่งเนี่ย
อ่ะฮะ
เขาคุยกันในวง
ว่า
พร้อมยังพร้อมยังเอาให้เต็มที่นะมึงมึงอย่ายอมมันมึง
นี่ มา battle รำวง
เดี๋ยว เดี๋ยวโตโยต้าเขาไม่จ้างมึงต่อนะไอ้มึง
อีกว่ามาขนาดนี้เป็นผมผมก็จ้างมา โอ้โห ดูสดชื่นทำให้โลกนั้นสดใส
อ้าว โยนเข้าสองคณะนี่หน่อย
ครับผมและพร้อมแล้วทุกท่านพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเสียงปรบมือต้อนรับสองวงด้วยกันน้องโบนภาพรและเพชรโสภา